สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม นี่มายามคอก งัวงาม แม่ใหญ่ทางบ้าน กองขัน หมู่ 5 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายพี่น้อง วันนี้มาเปิดราคาไว้ แต่ว่าได้ขายงัวแตะงวดก่อนพุ่นล่ะได้ขายไปบุนี่ ได้ขาย ปูบักเทิกแม่นาง ก็เปิดราคาไว้ได้ขายไปโตไป วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวเรา ทุกวันผ่านมาพอดีพี่น้อง เรากำลังสิปล่อยงัวน่ะซ่อมเบิ่งนี่ โอ้แม่ใหญ่เราเลี้ยงแต่งัวงาม เราสิปล่อยไปทางใดแดดมาฮ้อนมาเอาคักแท้ ขายก็มื้อนี้ก็กำลังสิปลงพี่น้องเอ้ย โอ้งัวงาม ผู้เฒ่าเล่นแต่งัวงามงัวเงินแสนพี่น้อง เราซื้อมาเป็นแต่งัวเงินแสนนี่นี่ว่าน่ะ งัวเงินแสนมาขายงัวหลักหมื่น <laughs> โอ้ยอีแม่ยายสวัสดีครับ สวัสดีครับอีแม่เอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าว ผู้คนเลี้ยงงัวงาม ไอ้แม่ถือไม้หน่อยให้ข้าวเนี่ย
ถือเฮ็ดหยัง
พี่น้องได้ยินเสียงน้ำมันดังบ่แห้ง อันนี้แม่ยังก็คือแม่ลืมชื่อเหรอ
แม่รัตดา
เออแม่นัดดาแม่รัตดา จังหวัดกองขันโพธิ์ศรีเฮา หมู่ 5ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง งัวเราเกิดอุบัติเหตุตัวหนึ่งขาเศร้าไปเลยอีแม่
เอาแล้ว
นี่บักเทิกตัวนี้ หมอเก่งเนาะหมอ อันไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเอ้ยขาหักขาหักเอาเศร้า แม่นได้แล้วแล้วว่าแม่นบ่แม่น
เออแล่นน้ำหมู่แล้ว
โอ้เพิ่นเป็นอยู่หั่นจักเดือนแล้วแม่แต่เป็นอยู่หั่น
มันเป็น2 เดือนพุ่นว่ะ
ว่าสิเปิดราคาขายตัวเพิ่นเนี่ย
บ่ขาย
เซาขายแล้วบ่
เออ
โอ้ขาเซาแล้วเซาขายเลยบัด
ขายแล้ว ขาหักก็บ่สิบ่ขายลูกชายมันบ่ให้ขาย เลี้ยงไว้ให้เลี้ยงไว้ซะก่อน
ขาเพิ่นข้างนี้ล่ะพี่น้องข้างว่านี่ล่ะขาหน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เซาแล้วเราว่า
ยามันเบิดแล้วกล้วยหั่นน่ะ
โอ้หากล้วยให้กินตัวเดียวนี่
กินกล้วยลางมื้อมีก็กินบ่มีก็บ่กิน
ยายเลี้ยงแต่งัวงามนี่พี่น้อง
มันยาม ยามเอามาให้มันกินแล้วเอาลูกชายเอามาให้กินว่าหั่น
งัวเงินแสนคือว่าติแม่นี่
อืม งัวเงินแสนละนี่
บัดนี้เหลือจักเงินหมื่นติบัดนี้
เออเหลือเงิน
เออพ่อค้ามาซื้อเขาเจ้าก็ตีเป็นงัวเนื้อบ่
เออจักเขาให้จังได๋ผู้ลางคนก็อยากได้ไปเลี้ยงอยู่มันบ่ขายให้เขา
โอ้ เขาเจ้าอยากได้ไปเลี้ยงก็มี
เออ แหน่
แต่ว่าขายเพิ่นได้บ่แม่
บ่
เอาคือว่าเปิดราคาไว้ตัวใด ผมเปิดราคาไว้
เปิดแล้วขายไปแล้วดิ
โอ้ แม่นางบ่
เออ
แม่นางเหลืองบ่คือหมู่
เออ
ก็มีแต่งัวแดงพี่น้อง มีงัวเหลืองตัวนึงแถมหมู่
ขายแล้วตัวนั้น
งัวสีข้าวเปลือก แม่นางตัวก็งามคือกัน ว่าบ่คือหมู่ ทั้งมันอยากลงหัวลงห้าวอยู่หน่อยเลย เลยขายออก แต่ขายอีหลีอะ ขายหลายปานใดล่ะแม่
ขาย 15 15,000
หลายหมื่นพี่น้อง แต่ว่าเราขายหลักหมื่นไปปลายๆ โอ้ เขาเตรียมตัวสิไปเลี้ยงงัวแล้วพี่น้อง ถ้าสิไปเลี้ยงทางใด ผู้แดดฮ้อนๆ งวนผ่านมาพอดีพี่น้อง มาแต่ธุระ ทั้งบ้านนั่นของขานหมู่ 5 กำลังย่อยแล้ว
อ้าว ส้นกันละบัดนี้
สิไปเลี้ยงทางไหนล่ะแม่
ลงไปพุ้นละ สวนหน้าลุ่มพุ้นละ สวนปาล์มพุ้นนะ อยู่ข้างทางหั่นเด้
โอ้
อยู่ข้างทางหั่น เห็นบ่ อยู่ทางหั่น มาแต่สังคอมก็อยู่ทางขวามือ บ่ทันได้หว่านนี่เด้ ทางลงไปก็ตามทางไปนี่แหล้ว คันเขาหว่าน โอ้ แล้วไปก็แวะลงสวนเจ้าของโลด ขึ้นบ้านก็ บ่
โอ้ หญ้ากำลังปงอยู่ข้างคอกข้าง บ่ได้หว่านหญ้าหว่านหยังแม่นบ่แม่
บ่ได้หว่านทั้งเทิงนะ หว่านแต่หน้าทางลุ่มพุ้นล่ะ ทางนี้ปลูกวางลุ่มหั่นน่ะ มันตายเบิด มัน
ครับ
มันเกิด
มานำเสนอ
เกิดน้ำ
เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเงินแสน ปัจจุบันนี่ตกราคาหมื่น จักยามใดสิขึ้นแล้วว่า จั่งใดสิได้เงินแสนคืน
บ่ขึ้นดอก
ผู้เฒ่าก็เลยเสียดาย เสียดายสิขายงัวออก เมื่อยแต่ว่าขายบ่ทันได้ จั่งใดสิได้เงินแสนคืนแล้วว่า
ขายลูกมันพุ้นเด้ <laughs> เลี้ยงเอาลูกมันเด้อ ขายค่อยสิได้ เลี้ยงอยู่นี่ตัว
เขาคือว่างัวใหญ่จังซี่มันพาลวงพาแล่นไถแม่ เป็นได
บ่แล่นดอก งัวซุมนี้ดื้อ งัวซุมนี้ฮู้โพด พุ้นซุมพาแล่นพุ้นคอกนั่นพุ้น ตื่นขึ้นไปพ้อกันก็ไปตื่นลิบาดนี้ แล่นนำเขาลิหั่น เออ วันนั้นตื่น
บ่แล่นมันบ่
บ่ ไปแต่มันก็บ่แล่น
งัวเราก็ฮู้ฮู้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย
บ่แล่นจักเทื่อ บ่ไปหา
ให้จับให้บาย
ไปเลี้ยงเทื่อก็ไปพ้อกันอยู่นำกันหั่นบาดนี้ โอ๊ย จักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่หมื่นแม่ แม่นี่
แม่นี่ก็สิ 50,000
ซื้อมา
แม่นั่น 60,000
เออ แม่
แม่มัน อันนี้ลูกมัน
โอ้ มีแต่ลูก
ลูกมันละ หลานมันละนี่
โอ้ มีแต่ลูกแต่หลาน
แม่ใหญ่มันหั่นน่ะ กับอีนี่คู่นี่ 110,000 ซื้อมาน่ะ
โอ้ ซื้อมา แสนเอ็ด มื้อนี้มีแต่ลูกแต่หลานเขา
เออ
โอ
ลูกนั่นกับห้ลานมันหั่นลูกอีนี่ตัวออกใหม่หั่น ขาหักกับลูกอีนี่ละ ไปสองโตแล้วจะมาอยู่น้ำเนี่ย
ครับ
แม่นางมาติดแม่มานี่นะ
โอ้ มาคุ้มแสนเอ็ด
ไปแล้วบังซุ่ม
ครับ
ไปไปออกไปลูกมึงไปแล้ว
เป็นอยากออก เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวแม่รัตาทางบ้าน ของฉันเฮา
โอ้ยรถมาแล้วไปยัง
เรามา
ไปออกไปลูกไปแล้วพูน
ปล่อยงัวลุงอ้วนตามมาก็เลยมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวเรา เอาขอบคุณหลายเด้ออีแม่ให้ลูกให้หลานได้ถ่ายคลิปนำเสนอให้พี่น้อง ที่ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิปล่อยงัวละบาดนี่
โอ้ยคันบ่มีที่ก็เลี้ยงบ่ได้ละ
ครับ
ฝนมากก็บ่ได้เอาออกดอกนี่นี่ละ
ครับผม ไพ่กองเขาไพ่หัวเขาไปแล้ว น้ำกวนงัวแล้ว แต่ว่างัวเราเลี้ยงง่ายง่ายว่าซั่น จะขายอยู่แต่ว่ามันไกลกันกับราคาสิซื้อมาโพดว่าซั่น
ไปไปออกไป
อดสาเลี้ยงซะก่อนนี่แม่เอ้ย
รับตามึงอยู่นี่บ่อยากออกนี่
<laughs> เออ
นอนอิ่มแล้วก็สิออกไปเล็บยาอยู่หั่นเดียว
งัวเพิ่นก็บ่ธรรมดาบ่ตัวน้อยๆถ่วมหัวเจ้าของ
หาทางนอกซะก่อน ทางนอกซะก่อนกำลังมันบ่ทันได้อึด ไปออกไป พูดรถมาแล้ว
วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้อง
ไป
ทุกงวดเราเปิดราคาไปงวดก้อนนั่นเลยมาแวะถามข่าวได้ขายไปเนาะยาแม่เอสนุก เอาว่าได้ขายแล้วแม่นาง ห้องเศร้าหา ได้15,000แล้วว่า เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาและกับพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ